เอาเห็นแล้วว่าบานนี้
โอ้ยตามหาจะเป็นน้ำหาเพิ่นเด้จะเป็นน้ำ
ดีนะครับ
โอ้ย
ย้ายมาพี่บนตรงนึง
โอ้ยเป็นหมูเลยวินบาน
อ่ะไล่ไปเลย
เอาเลยเนาะอืมเป็นจังไดเอ้ย
อืม อีกนะครับ
จังได
อีกครับอีกงูขามมาพี่อืม
อืมคักเด้อจ้ะมัน
แหลมนี่
อืม ตัวได้ก่อน
อัตราไม่มาน้องนึง ใส่อีกบาน
นี่โน่นเนี่ย สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวินกองหนึ่งคือเก่านะครับในเสาร์ที่ได้หนึ่ง
เสาร์ของวันอังคารเนาะจ้าตรงกับวันที่แปดจ้าเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้เฮากับเขาป่าพิกัดบ้านน้องเมฆคือเก่าคือเมื่อวานนี้นะครับผมอยู่ในเขตบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็บ่ได้ไปหม่องเก่าเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เข้าไปเบิ่งแล้วครับพี่น้องหลายแห่งอยู่หั่นก็เลยอวยมาทางใหม่ทางทิศใต้พี่นะครับไปเรื่องกันเบิ่งสิมีเฮ็ดหยังแหน่นะครับมื้อนี้ครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาทางนี้ก็จะเป็นปลากอปลาซี่นะครับหลักๆส่วนทางนี้ก็ เป็นเฮ็ดหยังน้องนึง เฮ็ดทานว่าซั่นน้องนึงว่านะครับไปไปเบิ่งครับ ดอกสิเป็นจังไดสิคือหมู่บ้านหรือสิคักกว่าหมู่บ้านครับ นะครับ
มันใช่งามนี่ละน้อยวินเนาะ
แม่น
เป็นเฮ็ดทานหน่อยคือเก่าจ้ะ
ดอกพอดีอยู่มื้อนี้
แม่นจ้ะ วินนั่นไง อยู่ในห่มลูกโคกปิง พี่อีกทั้งพี่นี่
ออกเบิดสมองคือผมว่าเมื่อวานนี้นะครับ
แม่นจ้ะ
มาส่วนนี้ก็เห็นอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องใส่สายตานี่เนาะ
แม่นจ้ะ มื้อนี้เริ่มใหญ่แล้วน้อยวินเนาะ
แม่น มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเอิ้นว่าขอไปนำอยู่มื้อเช้าก็ ไปลังมองนั่นก็ย้านบ่พ้อเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะคือไปมื้อเช้าที่ละหมองเก็บมื้อวานคนเต็มเนาะ
แม่นครับจนได้บุกไปป่ายางนาก็บ่มีหยังเนาะมื้อนี้จังได้อ้อมขึ้นมาพี่ครับ
แม่นจ้ะ
อ่าก็อยู่ในโซนเดียวกันนี่แหละเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าอยู่ในกลัวมันบ่น้องหนึง
ในปีกับเขาบ่ได้น้อยวินเนาะ
แม่นแต่ว่าย่างหอดอยู่ครับ
ย่างเอาเนาะ ปุ่น
เมื่อวานนี่จักโลนึงหนึ่ง
อุ้ย ได้หลายแผกอยู่ได้วินของหนึ่งก็บ่ได้นับเด้อบาด
ผมเอาใส่
แต่จูมแต่จูมนั่นสี่หาโลเนาะ จูมล้วนเนาะ
แม่น
คัดเอาจ้ะ อืมดอก
ดอกอยู่บนหนึ่ง
นี่จ้ะ
เดี๋ยวอยู่มือ
นี่อีกนะ นี่ พุ่นอีกไอ้วินพุ่นพุ่นข้างหน้าพุ่น
ยังมาเอาเลย มีสองบนหนึ่ง
สองหาอีก จูงงามแฮงเนาะ ขายาวๆ
นี่ ราคาจนพูนเลยครับ
จูงงามค่ะ
อีกสี่หามือนี้เข้าไก่บ่ได้เลยครับบริเวณนี้
ดำปื้อปื้อเม้นกุบถีบ
แม่นเป็นเถาเป็นเปื่อยเนาะ
จ้ะ
อีกหนึ่ง ขา
คักแห้งได้วินมานี่พุ่น แต่งงาม
นี่ครับ
ตัวนี้ก็ได้วิน
เฮ็ดนาแลช่วงว่างหันนี่เก็บอยู่หลายมือได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เฮ็ดทานนี่กำลังได้เก็บเมื่อวานนี่ครับ ก็คาดว่าสิหลายมือคือกันอยู่เนาะน้องหนึ่ง
แม่น
โอ้ยังไง ดอกงามๆครับ ที่อีกน้องหนึ่ง
อยู่พุ่นอีกได้วินโค้งไปเลยเดี๋ยวนี้
เป็นสายยายไปเลยวะ
แม่น
แหลกๆมือสิบ่ทันดำเลยครับ
อีกสักพักหนึ่ง พุ่นหลอดไปทั้งผีบาทนี่ พุ่น
นี่นะครับหลอดค้อนใหม่ไปพี่
อืมบาทนี่
เมื่อวานก็ฝนตกได้เนาะน้องหนึ่ง
เนี่ยวินดอก
เก็บว่าจะสิหนาวเพิ่นมีฝนมาอีกอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
เนี่ยนี่บ่ทันออกง่ายดอกเห็ดบด
ควนเปียกปานนี้เนาะ
แม่น รอบต่อไปก็สิสังเกตเบิ่ง เบิ่งแดงข้ามแล้วครับรอบใหม่วันเนาะ
ฝนตกห่ำอีกบ่
แม่นหลังจากเห็ดทานยุบไปอีกโดนเติบ แดงข้ามเพิงเข้าดงแล้วครับรอบสุดท้ายบาน หนาวๆขาหลอกๆเนาะ
แม่นจ้ะแกงหวานๆเนาะ
แม่นค่ะเห็ดเพิงเข้าครับช่วงนี้
ผึ่งขาลายจ้ะ ตัวสมบูรณ์เป็นดิ
เห็ดทานนะครับเอาเห็ดเพิงขาลายเลย
แม่นจ้ะ
นี่หนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ปล่อยเองเอาพี่แล้ว
อ๋อ
เห็ดปวกได้เนี่ยอุ้ยกาถือกินเห็ดปวกกระโดเนาะ
แม่หามึงหมูคนนี้เบิ่งจะเข้าบอกหน่อยปานนี้นะ
เนาะมันหาเป็นลามเนาะ
อีกหนึ่ง ยายมาพี
อือ
อีกครับ สิพาพ่อยังมีใหญ่พ่อแม่พี่น้องไว้ไปทางน้องจองพุ่นเด้อบัดนั้นน้องหนึ่ง
บ่ได้ไป จักมื้ออะไรวิน
สองมื้อ
มื้อหนึ่งหรือสอง
มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่งเนาะ
หาเบิ่งจะข่าวกันบ่มีก็ไปทางพุ่น อ่ะนะครับเปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้เข้ามาทางน้องจอง
โอ้ยเห็นพี่น้องเพิ่นเที่ยวเอาเห็ดปวกไอ้วิน
นี่เห็ดปวกเขาดอออกแล้วครับนี่
นี่
ใช้ดอกเรือเพิ่น
นี่หลักฐานนี่ดิดอกเหลือเพิ่นนี่ อุ้ยอยู่ข้างทางเลยเนาะ
นี่นะครับ
พุ่นน่ะ ใช่ไรวินน่ะ เห็ดปวกเขาโดเนาะนี่เนาะ
แม่น
โอ้ย
หามึงอีกครับ
ไผมาทางนี้มื้อเช้าคือสิหมานคักออกหลายคักเด้นี่ไอ้วิน
หอยทั่วโผนไปเลยครับ
แม่นจะออกหลายแฮง
ทางนี้บ้าน
โอ้ย
ก็ใหญ่อยู่ตรงนึง
แดงหนาไอ้เป็นคืองามแต่ว่ามันกอใหญ่
นี่จึงเป็นของแท้
กอใหญ่จ้ะ
นี่ครับ ยายกันอยู่เนาะ
จ้ะ
เอา เห็นแล้วว่าบานนี้
โอ้ยตามหาจะเป็นน้ำหาเพิ่นเด้จะเป็นน้ำ
นี่นะครับ โอ้ยพุ่นนะ ปวกเขาดอมาแล้วครับ
ไอ้วินแนม พุ่น
ยายไปพุ่นนะครับ
พุ่น พุ่นขึ้นไปน้ำพุ่น
พุ่น
พุ่นในป่าตัวพุ่นแม่น
อ่ะเดี๋ยวไล่ไปทีละมองซะกัน
แม่นจ้ะ
อ่ะ เอามองจุ่มไปก่อน
เนี่ยโดแดบาทให้วินเด้
วันที่เท่าไรน้องหนึ่งมื้อนี้
มันวันที่แปดบ่
เดือนตุลาคือเก่านะครับ รอบสุดท้ายได้นี่เฮ็ดปวกเขาดอนี่เนาะ
แม่นแต่ว่าแต่สิบ่ออกน้ำพื้นเนาะ
จับจุดจวดไปเลยหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้วินดึงขามันขึ้นมาก่อนปาดไว้น้ำได้นี่ บ่เอาขึ้นมาเบิด
คักนะครับมื้อนี้
น่ะ
ใจแม่หนึ่ง
น่ะ แต่หนึ่งทายได้สิบ่นำไป
ดอกขนาดกลางนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ปวกเขาดอนี่ครับนี่
ก็สิมานี่คือว่าเพิ่นสิออกเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
นั่นโอ้ยขาเพิ่นมานำ
อีก
เอามาทำมาเด้อ
เห็นบ่ตูมเพิ่นนี่น้องหนึ่ง
เห็นสองคนได้นี่
คาดว่าไผที่มาป่าน้องจองห้องให้มื้อนี้สิมานทุกคนอยู่เนาะน้องหนึ่ง
น้องมิกก็มีเด้เนาะวินเห็นเพิ่นได้อยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่ค่อยบ่ค่อยหูปลาทางนั้นปานใดเนาะวินเนาะก็เลยได้มาทางน้องจองเนาะ
ก็ได้อยู่ แม่นได้สองดอกอยู่หันเนาะน้องหนึ่งหมองเก็บเฮ็ดทาน
แม่น
พี่เอาจังพี่บัน
<laughs> จ้า
นี่ครับเบิ่งใกล้ๆตูมงามเพิ่น
จูมเพิ่นได้นี่เนาะวินเนาะ
เบิ่งเด้อบานน้องหนึ่ง
พูดได้วินมึงเลยพี่ พี่
เข้าขันมาทานอยู่ครับ ยังจะทางอื่นเพิ่นเก็บ อยู่นี่คันเดียวกับบ่น้อยนาทางอื่นได้ครับนี่
เจ้าของ แม่นจ้ะ
หมองนี้นี่สิเป็นหางเพิ่นได้น้องหนึ่งสุปีเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่านี่มองนี่เคยออกได้หน่อยวินเนาะจังว่ามาเบิ่งเนาะ
หัว แม่น
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เคยเก็บหม่องใดกลับไปเบิ่งได้หน่อยวินเนาะ
แม่นในเขต ตำบลห้วยข่านี่เนาะน้องหนึ่ง
ออกเบิดสมองอยู่ดอกน้องนึงว่า
เพราะว่าแต่ละหม่องมันสิบ่พร้อมกันเบิดได้ครับแต่ละตำบลแต่ละป่า
แม่นจ้ะ นี่ดอกนี่คืออัน
เออ
สองคนตัวนี้วิน
อ่ะจังเคลียร์ออกกัน
จ้ะ
หมวก หมวกยวนครับ
บุ้ยไอวินคือปวดแต่ขาตัวนี้ อืม พอดีเลย
มาพี่เด้อบานเด้อ
จ้า
พี่นะครับ เป็นหินครับ
บุ้ย ดินเพิ่นงามน้ำหน่อยวินเนาะ จังว่าขาเพิ่นยาวอุ้ยขาตัวนี้ปุ่นตัวปุ่น
ย้ายไปพุ่นอีกครับ
มาลุ้นกันว่าสิพอหมู่ใหญ่หรือว่าออกสำนีหน่อยวินเนาะ
หลุนไปเรื่อยๆครับเข้าป่าเข้าดงแต่ละมือนั่น
บ่ทัน
โมโหว่าสิพอเฮ็ดหยังแหน่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่ตาแล้วตะกี้
สุดทั้งถึงคนยังอยู่ด้วยนะ ดินล้วนๆตอนนี้เพิ่นออกกัน
พอดีเลยนะครับ
ปาดขาเพิ่นไว้เนาะน่ะพอดี
ไปอีกเด้อ
จ้ะ แหลกเหลืองเพิ่นบ่ไอ้วินคือบ่หมูใหญ่เป็นขาวๆอยู่เนี่ยเนาะ
หางมัน เดือดกับพอกลาง กับหัว <laughs> ดึงกันเลยมันตรงนี้
ดึงเลยไอ้วินคันเหนียวนี่
ใบใหม่นะเพิ่นจะขายาวเลยครับ
แม่นจ้ะ
พี่น้องนึงพี่ ย้ายกันนะครับ ก็ดีเพิ่นก็สิหมู่ใหญ่นะครับเฮ็ดปวกพี่อีก
ตอนนี้เขาเจ็บเขาหยากนะจะมองนี่
อาศีษาเนี่ยนะครับ
แม่นจ้ะ
ขายาวๆดอกขาวๆมีจุดดำอยู่หมวกเพิ่นครับ เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกข้าวดอตรงนี้
แม่นจ้ะ อุ้ยขา
พี่เด้ มันใหม่ๆเนี่ยประจัก
ได้กีมแล้วมื้อนี้ได้กีมแล้วสิได้กีมหลายกีมน้อย
พี่ อยู่พี่อีกนิดนึง
จ้ะ เอา
เดี๋ยวจะขาเปิดใบใหม่ออกเหมือนกัน ขามไปทางคนบนนึง
แม่นจ้ะ
พี่ครับอีกงูขามมาพี่ มีดิจีไม่มีดึงมาได้นี่
บ่ว่าหันนั้นกีมไว้อยู่ จึงดึงเอาทีหลังเพิ่น
เสียมนี่พกยากเนาะน้องนึงเนาะ
อืมจ้ะ
มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าคือบ่เสียมมา
มีดใหญ่นี่ล่ะมัดใส่เอวเลยเนาะ
แม่น มาทางก็ไปวัดใหม่วัดยังอันตรายอีกครับ ผูกใส่รถมา ใส่เขากับสีรถก็ยากอีกครับ
นอกจาก ถอด ถอดใส่ดามเพิ่นเนาะแต่ว่าน้องหนึ่งถนัดมีดเนาะ บางท่านก็ถนัด อันนี้คือกันล่ะจ้ะถนัดเสียมเนาะ
ไปหาเบิ่งหมู่ใหม่ไปอีกได้นำเพิ่นไปมัน
จ้ะ
นะครับ
โอ้ย
ย้ายมาพี่บนน้องหนึ่ง
โอ้ยเป็นหมูเลยวินบาน
อ่ะไล่ไปเลย
เอาเลยเนาะ เมียนเลยจ้ะเมียนเลย
นะครับ หมู่ใหญ่ครับ
ใหญ่คักจ้ะบาดนี้ อืมปุ่นน่ะ
ขายมาเลย
เอาเลยจ้าข้านเลย
มือกล่องเนี่ยครับทอนน้ำหนึ่งนั่งอยู่ครับ อ่ะใส่ตาก็เดินน้ำหนึ่ง
จ้า นี่ตัวนี้ดึงเลยเลยวิน เดี๋ยวฟังหน่อยวินเนี่ยนะ เห็นบ่น่ะน้องจะดึงเอาเลยเด้อ นั่นได้เลยวิน เร็วทั้งผู้อีกพุ่น มันครับก็
สมัยเบิ่งมีอีกบ่เนี่ยฮะ
นี่เราเลยที่เรามาวิน ถ้าตัวไปบานเพิ่นก็ดึงเลยเลยได้เนาะ
แม่น
นี่คือแนวนี้เอาเลย เอาเพิ่นบานแล้ว
หมูใหญ่แห้งมาได้ครับพ่อแม่พี่น้อง มามื้ออื่นก็ทันอยู่ได้นี่เนาะน้องหนึง
เมียนจ้ะ ตัวใดบ่อันนี้ก็จิ้มเอาใส่กระตา
เพิ่นดอกหน่อยแน่นะครับคันตูมเพิ่นสิแนมหายากนะน้องหนึง
เมียนจ้ะ อุ้ย
เพิ่นเดือนหนึงนะ
มาพี่มาพี่อีก อืมบัดสิมาหมานหมานน้องจองเนาะวินมื้อนี้เนาะ อุ้ยพุ่นน่ะ อุ้ยวินพี่พี่ วินเพิ่นด้วย
นะครับ งัดแล้วก็ดึงเลย
พูด เร็วเนาะ อุ้ย
ทางพี่อีกบัน
จ้ะ
นะครับ บันห่มไป เอาผลประกอบหนึ่ง
ก่อนก่อน ผัดขาขึ้นไปก่อน ทวงใหม่สองมือเลยได้มั้ยนี่ พี่อีก
ยาวๆไปเลยน้องหนึ่งมัน เหลืออีกหลายอยู่แม่นบ่น้องหนึ่ง
นี่ก็เฮ็ด อุ้ยหลายวิน
ในหันเห็นบ่นะ
นี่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 วินนี่นี่ของเลย นี่เฮ็ดเพิ่นเด้นี่ นี่ นี่ เอาเดือดหายได้บ่นี่
กินไปก่อนดึงมาน้องหนึ่ง
ดึงเลยบ่นี่ ขาเพิ่นเลือกก็บ่เป็นหยังดอกไอ้วินทางไหนเพิ่นเกิดอีกเนาะ
ทุกปีครับได้เก็บทุกปี
นี่ล่ะเฮ็ดแบบนี้เนาะ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เก็บกูปีเด้อจ้ะนี่
ขางกันไปดีเรื่องหนึ่ง
ยิงไปอีกเลยยิงไว้ เอามันสิถอดเลย
ปวกเขาดอปลาครับ บางหม่องบางบ่อนมันก็เกิดน้ำปลายางคือกันเดี๋ยวนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ปลายางกรีดเท่านี้ครับ
เกิดดีคือกันแน่เนาะ
นี่ตอนนี้เกิดในป่าเห็ดทั่วไป
โอ้ย เงียนเลยวิ่งเงียนคันเนี่ย อ๋อคือบ่ขึ้นเลยตัวนี้ หายาวแห้งบ่ โอ้
อืมปูนอีกนะครับ
ยจะได้เอ้ย จะได้ ของแรกเพิ่น อืม ทางทางไหนก่อน อยู่สุด
ใจมีดนี่หนึ่งหนึ่งดอกหนึ่ง
ใช่วิ โอ้ยน้องนึงบ่เห็น อยู่ไกลแน่เด้อจ้ะ ขาเพิ่นก่อน เอาถึงๆบ่ก่อน
ถึงถึงกันก่อนหนึ่งหนึ่ง ครับนี่นะครับ
ตัวนั้นเพิ่นเปื่อยแล้วปล่อยเพิ่นซะตัวนั้น ตัวนี้ก่อน <laughs> ตัวนี้เนาะ ถึงเดี๋ยวต้องขึ้นไปเอา
เต็มตาเลยครับตาหนึ่ง
นี่อีกเด็กดอกอยู่ในนี่ เดี๋ยวไปให้ไม่ให้เบิ่งน้ำก่อน สิดอกงามซ้ำใด บุ้ย แน่นอนเนี่ย เอ้ย โอ้ยตานี่ เรียบร้อยจ้ะ
ออกมาไหนพี่บนหนึ่ง
โอ้ยยิงเลยจะสิว่าจังไดเฮ็ดอะไร
อ่ะ จิ้มเลยเล็งๆ
เลียงขนาดได้นี่ ตัวนี้ก็เหมือนตัวนี้เลย อึบ อึบ
อีเรื่องหนึ่งหนึ่งพุ่นอีกพุ่น
จ้า
ถึงถึงเนื้อโพนพุ่น จูมก็มีนั่นหนึ่ง
เนียนจ้ะ ค่อนข้างขับเขียบอย่างนักเลยวินเด้ น้องนุ่งจุสิอันนี้บ่ได้ดิ้งบ่ได้เลย
ขายน้ำค้อนเนี่ยนี่นะครับ
เมียนจ้ะ
มา
ไม้ลมทับเพิ่นเนาะ
ไหลมาเลย ได้คือเก่าละ
เอา ตัวใดใดแน่บ่ใดแน่เนาะให้วินเนาะ
ได้เบิดคือเก่าละ
บ่ขาขาเพิ่น
เออ
เฮ็ดอันใดอยู่ อึบ ตัวใดมันขับแน่เฮาก็เอาซะมาเอาได้นี่ล่ะ นี่
เดี๋ยวทางไหนเพิ่นอีกเพิ่น
เดี๋ยวข้างในน้องนึงจะเอื้อมไปเบิ่ง
อืม
อืมคักเด้อจ้ะมัน จุ่มก็มีได้หน่อยวินเนาะ
แม่น
ฮะ คักคักคักได้ละจ้ะมันนี่ นะ
เอาตาใหม่มาน้องนึง
ตา ตาน้องจองเต็มไหลวินตาน้องมิกมาต่อ
ตาเฮ็ดทานน้องมิกนี่แหละครับมาใจอีกบัน งาม ยังไงกันอีกบันน้องนึง
แม่นจ้ะ เอาใหม่ๆก็ได้เนาะ
หมูใหญ่อีหลีครับ
อู้ขาเนี่ย
รุ่นน้อยเป็นวันนึง
นี่จ้ะยังรุ่นน้อยรุ่นใหญ่อยู่ที่ว่ารุ่นใด
เปื่อยก็มีนะครับ
เปื่อยก็มีเอาบ่ได้ก็มีจักเกิดแต่ยามเพิง
นี่นะครับ รุ่นนี้ยังหัวแหลมๆอยู่
อุ้ย ใช่ไรวิน ผู้ไทยกระดุดเข้ามาเข้ามาได้บาด นี่อีกสองดอกนี่ ดูเลย
ดอกใหญ่ๆเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ย เกิดนำกันเลยบานปีนี้ ละโงกกับเห็ดปวก
ลง
อ่ะแล้วนะครับบานนี้ก็เลาะหาว่าสันนะครับ น้ำโพนน้ำมองเคยเอานี่ก็บ่ออกนะครับแสดงว่าเพิ่นกำลังเริ่มนะครับนี่ อยู่น้ำแถวนี้ หมู่เห็นเพิ่นเก็บก่อนอยู่นะครับหมู่หนึ่งหมู่แรกคือตอน ย้ายมาไม้ปลาน้องจองห้องไห้เลยนะครับ ก็มานำหาเบิ่งหมองนี้ก็เห็น หมองเดียวนะครับกำลังเริ่มมาจากมือใหม่ก็อาจสิ ออกหมองใหม่ไปนะครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานน้องหนึงกันเลยนะครับมื้อนี้ สิออกเมื่อนะครับน้องกูเกิลบ่ค่อยสบายว่าซั่นนะครับ สิได้พาไปหาหมอไปจักเนาะมื้อนี้นะครับไปยังได้น้องหนึงมื้อนี้
มื้อนี้ก็ไปน้องเมฆก่อนเนาะไอ้วินเนาะแต่ว่ากับหมานอยู่เป็นหมานเฮ็ดทานมาน้องจองแล้วว่าหมานเฮ็ดปวกเด้อจ้ะ
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดทานกับเห็ดปวกน้อยหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็เป็น
เห็ดปวกเห็ดกอน้อยหนึงเนาะ
แม่นครับโอ้ยคักขนาดนะครับ
ถือประมาณสุดยอดเลยเนาะไอ้วินเนาะเห็ดปวกเขาโดเนาะ
แม่น หมู่เดียวครับพูนตาเลยนะครับ
แม่นจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะสองไม้จ้ะมื้อนี้เป็นปลาบ้านน้องเมกและกับปลาน้องจองเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหมานสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องในตากลัวเลยเนาะจ้าที่สำคัญได้เห็ดปวกขะดอนี่แหละจ้าสุดยอดเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมวันอังคารที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ดีนะครับมื้อนี้มาสองหมาย ได้ความหมานอยู่หมายที่สองนะครับมาได้เห็ดปวกข้าวดอหมู่ใหญ่ๆเลยนะครับ หมู่เดียวได้เป็นตาจนพูนตานะครับก็มีเห็ดทานเห็ดละโงกเห็ดอันนี้แน่นะครับเห็ดเผิงก็บ่หลายนะครับคือน้องหนึ่งบอกไปแล้วนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม